คือจะบอกว่าตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำพื้นห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะ พร้อมกับผู้ตรวจงานนะคะ ที่เขาไปเที่ยวข้างนอกนะคะ แล้วก็เพิ่งกลับเข้ามาค่ะ เขาจะมาดูงานนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของพื้นนะคะท่านผู้ชม ซึ่งตอนแรกเรากะว่าเราจะปูกระเบื้องใช่ไหมคะ แต่ว่าอยู่ดีๆนะคะ เราก็เปลี่ยนใจค่ะนะคะ เปลี่ยนมาจากปูกระเบื้องนะคะ มาเป็นแบบขัดมันแทนค่ะท่านผู้ชม อืม นี่นะคะ ขันห้าก็กินอาหารอยู่นู่นนะคะ <laughs> รีวิวขันห้าด้วย รีวิวพื้นห้องน้ำไปด้วย คือจะบอกว่านะคะ เอ่อ จากตอนแรกที่เรากะว่าเราจะปูกระเบื้องใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนใจแล้วมาขัดมัน เพราะว่าถ้าเราใส่กระเบื้องลงไปนะคะ มันก็จะเพิ่มน้ำหนักใช่ไหมคะทุกคน อืม เนี่ยคุณพ่อก็เลยแบบว่าใช้วิธีขัดมันแทนค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่แห้งนะคะท่านผู้ชม ถ้ามันแห้งแล้วมันก็จะเป็นสีอีกแบบหนึ่งค่ะ นะคะ แล้วก็ในส่วนของฝาชักโครกตรงนี้เรายังไม่ได้ติดตั้งนะคะ แล้วก็ตรงนี้เรายังไม่ได้เอามาใส่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวเราก็ต้องรอให้พื้นขัดมันมันแห้งก่อนนะคะ แล้วก็เราถึงจะทำห้องนะคะ เดี๋ยวเรามาถามผู้ตรวจงานก่อน เป็นยังไงคะ ผู้ตรวจงาน งานผ่านไหมคะ สงสัยจะผ่านค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าดูเขาจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูเขาจะไม่ค่อยแบบกังวลเท่าไหร่นะคะ เห็นไหม เขาสบายใจนะคะ ที่งานเรียบร้อยดีนะคะ นั่งเลียขนอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวด้านนอกบ้างนะคะ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่ามันเป็นส่วนของระเบียงเนาะ บรรยากาศนะคะ ตอนเช้านะคะ สดชื่นมากๆเลยทุกคน อากาศดีดี โอ้โห มี เอฟ ซี นะคะ ท่านหนึ่งนะคะ ทักมาว่าจะซื้อฟักนะคะ ของสองตายายนะคะ คือจะบอกว่าตอนนี้เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะจัดส่งยังไงเนาะ เออ เพราะว่าเราไม่เคยส่งแบบของหนักขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยค่ะ เดี๋ยวก็ต้องแบบไปดูก่อนนะคะ ว่าเออมันต้องทำยังไง มันต้องห่อยังไงอะไรเงี้ยค่ะ พวกฟัก พวกผัก พวกอะไร อนาคตนะคะ เราสองคนตายายจะมีผักใช่ไหมคะท่านผู้ชม คือเราต้องไปเรียนรู้ว่า เออ มันจะต้องห่อยังไงที่แบบว่าพอไปเวลาส่งแล้วมันไปถึงท่านผู้ชมแล้วแบบผักยังสดอะไรเงี้ยค่ะ อืม เนาะ มันก็คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะจ๊ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมมีมะขามด้วยนะ อากาศยามเช้ามองไปทางไหนมันก็สดชื่นนะคะ รีวิวในรถบ้านก่อน เดี๋ยวไอห้องนะคะก็จะเป็นแบบ แนวสังกะสีนะคะท่านผู้ชมแต่ด้านในเนี่ยมันจะมีแบบแผ่นโพลีนะคะอีกทีหนึ่งเนาะกัน กันน้ำนะคะ อันนี้คือในส่วนของภายในรถบ้านนะคะยังเก็บไม่เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าตรงนี้อย่างที่บอกนะคะว่าด้านข้างตรงเนี้ยนะคะตรงมือคุณแม่เนี่ยนะคะมันจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราก็จะไว้เก็บพวกเสื้อผ้าพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้คือยังไม่เรียบร้อยนะคะเราก็เลยต้องวางแบบนี้ไปก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะคะเล็กๆนะคะ รถบ้านมันก็เป็นบ้านรถบ้านจริงๆแหละท่านผู้ชม มันไม่เหมือนรถบ้านทั่วไปเนาะที่มัน เอ่อที่ท่านผู้ชมเคยเห็นอ่ะอืมเนาะ ก็อย่างที่บอกเราจะมีเพิ่มเติมนะคะก็คือถังน้ำนะคะบางบางท่านก็อาจจะสงสัยว่าเออ นะคะแบบ น้ำเป็นยังไงนะคะก็คือในห้องน้ำเนี่ยมันจะมีถัง สองร้อยลิตรอยู่ตรงนี้หนึ่งถังนะคะเออเนาะ แล้วก็มันจะมี อีกระบบหนึ่งก็คือจะเป็นถังสแตนเลสนะคะที่เราจะไป ซื้อนะคะสแตนเลสตามร้านของเก่าของมือสองนะคะแล้วเราก็จะเอามาเชื่อมเองค่ะแล้วก็จะเชื่อมให้มันเป็นรูปตัว L ค่ะนี่เป็น L แบบนี้นะคะท่านผู้ชมแนวดูแนวมือคุณแม่นะตืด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 แล้วก็มาอย่างนี้ นะคะเออแล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะติดตั้งระบบปั๊มนะคะแล้วก็ท่อนะคะเพื่อส่งน้ำมายังฝักบัวตรงนี้ ไว้ใช้ไว้อาบค่ะ นี่ สรุปแล้วนะคะห้องน้ำนะคะ น้ำใช้ของเรานะคะก็จะมีประมาณเกือบหกร้อยลิตรค่ะท่านผู้ชม คือแบบว่าเวลาเราไปเที่ยวใช่ไหมคะเราก็สามารถอยู่ได้หลายวันเลยเงี้ยโดยที่ไม่ต้องกังวลนะคะ นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่ารถบ้านนี้คือเราจะเอาไว้ใช้ตอนแก่นะคะตอนแบบ ไว้ใช้ตอนที่เรายังมีแรงเราสามารถแบบเอาไปเที่ยวนะคะเอาเดินทางไปไหนก็ได้หรือเราอาจจะแบบใช้ชีวิตอยู่ในรถบ้านเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเราไม่มีบ้านนะคะท่านผู้ชมเนาะ อนาคตคือเรายังไม่มีบ้านนะคะแต่ว่าบั้นปลายชีวิตเราจะมี คุณแม่นะคะก็จะทำงานนะคะแล้วก็ เก็บเงินนะคะแล้วก็จะหาซื้อที่เล็กๆสักที่หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะเป็นที่ของตัวเองนะคะแล้วก็จะอยู่ตอนบั้นปลายตอนนั้นคือไม่มีแรงแล้วแหละท่านผู้ชมเออ นะคะคือไปไหนไม่ได้แล้วเพราะว่าสังขารเนาะเออตอนนั้นก็น่าจะประมาณ เกือบเจ็ดสิบแล้วแหละท่านผู้ชม เนาะเราก็ต้องเตรียมความพร้อมนะคะ เห็นไหมคะ นี่ให้ดูในพ่อสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็วพ่อ พ่ออุ้ยกล้วยสุกแล้ว
สวัสดีครับ
ตอนนี้พ่อกำลังทำอะไร
ทำกับข้าวครับ
นี่นะคะ พ่อครัวนะคะทำกับข้าวตอนเช้านะคะ ทำอะไรวันนี้ทำอะไรกินบอกท่านผู้ชมหน่อย
แกงปีกล้วยครับ
อ๋อแกงปีกล้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเดี๋ยวคุณแม่รีวิวตรงนี้ให้ดูก่อน รีวิวลูกนะคะลูกนอนอยู่ตรงนั้นนะคะหมดแรงนะคะ คือเมื่อเช้านะคะคุณแม่เอา คือเมื่อเช้าอ่ะท่านผู้ชมไม่ใช่คุณแม่คืออาตานะคะเขาไปเอา ที่นอนนะคะในกรงของเขามากัดหมดเลยค่ะนี่ คุณแม่ต้องไปกวาดไปเก็บทำความสะอาดอ่ะทุกคน เนี่ย ลูกทำรกนะคะ เดี๋ยวเสร็จก็นอนหมดแรงอยู่ตรงนั้นค่ะ ส่วนพ้นทุกข์ก็ไปไหนก็ไม่รู้ นี่เห็นไหมคะท้องฟ้าวันนี้สวยจังเลยทุกคนดูดิ แต่วันนี้เมฆไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะดูดิ แต่ก็พอให้เราได้สดชื่นอยู่ นะคะ เมฆหรือว่าท้องฟ้าหรือว่าธรรมชาติมันก็เปลี่ยนไปตามความรู้สึกตาม วันเวลาของมันเนาะทุกคนเนาะ นั่นถึงบอกว่าเราก็อยู่บนความ ไม่แน่นอนอยู่บนความไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังนะคะทุกคน อากาศดีมากๆเลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวมาดูคุณพ่อทำกับข้าวกันค่ะอันนี้พ่อกำลังจกอะไรพ่อ
ปลาร้าครับ
อืมนี่ปลาร้าไหทองคำนะคะ นี่ท่านผู้ชมดูดิคุณพ่อเขากำลัง ตำน้ำพริกนะคะอ่าน้ำพริกมีอะไรบ้างพ่อ
ก็ทั่วๆไปครับพริกตะไคร้ข่าตะไคร้ ปลาร้ากะปิครับ
อืม นี่นะคะ พริกนะคะที่เราจะแกงปลีนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ คือ สุดยอดมันก็คือต้องอยู่ที่ปลาร้าค่ะท่านผู้ชมอืมเป็นตอนๆเลย น้ำลายไหลไหมคะ นี่ก็จะเป็นหม้อแกงนะคะที่คุณพ่อตั้งไว้นะคะ น้ำยังไม่เดือดเลย เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอา พริกใส่ลงไปนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะอาตา ทำอะไรรกให้แม่เก็บแล้วเนี่ยฮะ รู้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ยเต็มเลยเนี่ยฮะ โอ้ หางานให้แต่เช้าเลยเนาะ อันนี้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 โอ้โห ท่านผู้ชมดูดิหมาบ้านสวนอารมณ์ดีนะคะ ตื่นเช้ามาอากาศสดชื่นนะคะ ดูสิ อื ดูแหมปลาพ้นทุกข์ก็เดินออกมานะคะ เป็นไงพ้นทุกข์อากาศดีไหมลูก ท่านผู้ชมดูดิ เดินไปนู่นละ อ้วนนะช่วงเนี้ยเดินแบบว่า ตูดแบบดุกดิกดุกดิกเลยอ่ะ เดี๋ยว ตื่นเช้ามานะคะก็จะเป็นชีวิตอย่างนี้แหละค่ะเรียบๆนะคะ อยู่กับหมากับแมวนะคะ เดี๋ยวนี้เป็นเด็กดีนะเรียบร้อยไม่ค่อยซนเท่าไหร่ละ นอนรู้จักนอนรู้จักรอ ดู อย่างเท่เลยค่ะท่านผู้ชมดูอัตรา ไปไหนนู่น โอเคค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะน้ำในหม้อก็เริ่มเดือดแล้วนะคะคุณพ่อกำลังจะใส่พริกนะคะลงไปค่ะ อันนี้มี แกงปลีใส่ปลานะคะเขาเรียกปลาอะไรนะพ่อในหม้อ
ปลาวง
อ๋อปลาวงนะคะ ล้างครกลงไปนิดนึงนะคะทุกคน เห็นไหมทุกคนเนี่ยดูดีพอ น้ำแกงนะคะแบบว่ามันเริ่มเดือดมันก็จะน่ากินมากเลยนี่เห็นไหมปลาวงมันก็นอนอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อนะคะรอให้มันเดือดก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ปลีนะคะเดี๋ยวจะตักเนื้อปลาให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อยว่าปลาวงมันเป็นยังไงนี่ นี่นะคะ หอมหอมท่านผู้ชม นี่นะคะคุณพ่อก็เริ่มปอก หัวปลีค่ะ หัวปลีนี่ก็มาคือไปเก็บเอาในสวนนะคะทุกคนไม่ได้ซื้อนะคะ นะเพียบเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอาไว้ กินกับน้ำพงน้ำพริกอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็จะซอยใส่หม้อค่ะ แกงไม่เยอะนะคะทุกคน แล้วนะคะก็จะใส่หม้อลงไปแบบนี้จ้ารีบใส่นะคะถ้าไม่รีบใส่เดี๋ยวมันจะดำนะคะ อันนี้พ่อจะใส่จนหมดเลยเหรอ
ไม่ใส่สองหัวนะกะ
อืม กับข้าวแบบบ้านๆนะคะทุกคนก็จะดูแบบบ้านๆนิดนึง เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาทัพพีคนจ้ะ สีของหยวกมันจะออกมาเห็นไหมคะท่านผู้ชม มันจะออกมาแบบคล้ายๆน้ำนมอะค่ะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะ สีของมันจะเป็นแบบนี้เลยอะนะ นี่คือสีของหยวกกล้วยนะคะ พร้อมกับสีของน้ำปลาร้ากะปินะคะ อืม มันก็เลยนัว เริ่มเดือดแล้ว ไฟคือแรงมากเลย หันมาทางนี้ ใครนะมานอนตรงนี้เกะกะจังเลย อุ้ยเกะกะจังเลยค่ะ อืม เกะกะจังเลยค่ะ มานอนทำอะไรคะ อืม มาเป็นกำลังใจเหรอคะ อืม อุ้ยดูฉี่อะดูฉี่ดูฉี่โอ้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 โห โชว์โชว์โชว์ โชว์ความร่าเริง โชว์ความหล่อ อืม ดูดิ ท่านผู้ชมช่วงนี้เขาแบบว่าไปไหนมาบ้างก็ไม่รู้นะคะ ไปกับพ้นทุกข์ตอนเช้าอ่ะ คุณแม่ก็ไม่กล้าจับเขาเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะโดนยาฆ่าหญ้าอะไรหรือเปล่า นี่ท่านผู้ชมดูดิ นะคะ วันนั้นก็จับโยนเขาอาบน้ำนะคะ ดูดิ นั่งเรียบร้อยเลย อ่า ต่อไปจะทำอะไรจ้ะพ่อ อันนี้พ่อปรุงอะไรไปยัง
ยัง
หมายถึงว่าผงนัวผงเนใส่ยัง
ยัง
อ๋อ โอเค อ่ะ นี่ตอนนี้นะคะ คุณพ่อจะใส่ชะอมนะคะ ทุกคน นี่ใส่นิดนึงค่ะ ให้มันหอมหอมนะคะ ไปนะคะ จะใส่ผงนัวเปิด ต่อมรับรสนิดนึงจ้า
พอละ
โอเคนะคะ สุกแล้วนะคะตอนนี้ คนๆแล้วก็ยกลงเลยจ้า นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ดูที่แบบสว่างๆนะคะ นี่หน้าตามันเป็นยังไงบ้างคะทุกคน อร่อยไหม ดูน่ากินไหมทุกคน แมงวันก็มานะคะ นี่ อื้อหือ กินกับข้าวหุงร้อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะทุกคน มา เริ่มตักข้าวแล้วค่ะ อืม แมงวันก็มานะคะ อ่ะ เก้าอี้เนี่ย เดี๋ยวลองพ่อลองนั่งดูซิเผื่อ เดี๋ยว ไม่มีโต๊ะกินข้าวนะคะท่านผู้ชม โต๊ะมันหายไปไหนไม่รู้นะคะ เดี๋ยวพ่อลองนั่งดิ อ่ะพ่อลองนั่ง ไม่พ่อลองนั่งอันสูงสิ เออ นั่นแหละ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ background นะคะ จะเป็นน้องอัตตานะคะ ที่นอนอยู่ข้างหลังนะคะ โอเค มากินข้าวกันค่ะ โอ้ พ่อมีอะไรบ้างรีวิวหน่อยสิพ่อ
น้ำพริกครับ
อุ้ย
แล้วก็แกงผักครับ
ท่านผู้ชมดูคิดดูแมงวันเยอะมากเลยอ่ะคือ
น้ำพริกแจ่วบองครับ
คือแบบว่ามันปกติไม่มีนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราทำอาหารที่มีปลาร้าเนี่ยมันจะมาค่ะ เพราะว่าปลาร้าของเราเป็นปลาร้า
ปลอดสารพิษครับ
ปลาร้าแท้ อืม มีน้ำพริกจากที่เหลือเมื่อวานและหลาย ๆ วันนะคะ แล้วก็มีแจ่วบองนะคะ จาก เอฟ ซี ที่ส่งมาให้นะคะ เห็นไหม มาเดี๋ยวชิมให้ท่านผู้ชมดูก่อนว่าเป็นไง
อืม
โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ยเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลย แล้วพ่อเนาะอร่อยเนาะ
ครับ
อือหือ คือพวกเศษอาหารนะคะ เราไม่ได้ทิ้งไปเรื่อยนะคะท่านผู้ชมเราจะมีแบบ ที่ทิ้งของเรานะคะ แต่นี่คือมันจะมาเฉพาะตอนที่แกงแบบที่มีปลาร้าแบบเนี้ย อร่อย อุ้ยน้ำพริกแจ่วบองก็อร่อย โห ชวนท่านผู้ชมกินข้าวยัง อืม
ยังครับ
อืม
มาครับผู้ชมกินข้าวของพ่อครับ
อืม
เศษอาหารของคุณพ่อไปทำจุลินทรีย์หมดอะครับ
ใช่
แล้วก็เอาไปลดผักหมดเลย
ใช่
สวยอย่างนี้เลย เพราะคุณพ่อมีจุลินทรีย์สายพันธุ์พิเศษอยู่
แกงปีนะคะท่านผู้ชมคือจะบอกว่ามัน มันอร่อยแบบมันหอมมันกลมกล่อมน้ำปลาร้าแล้วนัวพริกกระเทียมข่าตะไคร้ที่คุณพ่อตำนะคะ อืม แล้วหอมไอ้นี่ด้วยชะอมใช่ไหม
ครับ
อืม กินกับข้าวอุ่นร้อนๆกับบรรยากาศ มองไปก็เขียวๆรอบตัวเสียงกระดิ่งโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย ปัดแมงวันไปด้วย จะเชิญแมงวันกินข้าวด้วยก็ไม่ได้ พ่อทำไมไม่เชิญแมงวันกินข้าวด้วยอะพ่อ
เกรงใจ
หืม
เกรงใจเขา
อ๋อ อืม อร่อย
อื้อหือ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จนะคะ เราสองคนตายายก็เหมือนเดิมค่ะทำงาน เมื่อวานนี่คือยุ่งทั้งวันเลยท่านผู้ชมเอ้ย ไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ท่านผู้ชมเลย เพราะว่ามัวแต่เปลี่ยนชักโครกอันใหม่นะคะ มัวแต่ไปหาซื้อชักโครกนะคะ อืม ไปร้านของเก่าร้านนี้ก็ไม่มี ไปร้านของเก่านี้ก็ไม่มี ไปร้านของเก่านี้ก็ไม่มี เลยได้ไปเจอร้านของเก่าร้านสุดท้าย ก็ได้มา เสร็จก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเป็นไงพ่อลาดลงหรือยังอันเนี้ย หืม
เขียวเลยครับ
ใช้น้ำเยอะไหม
น้อยเดียวครับ
อืม ร้านเก่าที่เราถอดออกเหรอ
ใช้น้ำสองถังครับ อันนี้ใช้สองขันจบ
อ่าเห็นไหม วันนี้กับข้าวแบบง่ายๆนะคะ ข้าวเราก็หุงเอง อืม พันห้ามา พันห้าอยู่ไหน
โอ้โทษโทษโทษพ่อขังไว้ <laughs> ขอโทษลูก
ท่านผู้ชม
พ่อขอโทษ เอาครอบเขาเล่นเล่น
อืม
เขาอยู่เป็นชั่วโมงเลย ขอโทษลูก
ก็ว่าขันห้าไปไหนท่านผู้ชม มองหาตั้งแต่เช้า ปรากฏว่า
ขอโทษครับ
คุณพ่อเขาขังขันห้าไว้ในฝาชีค่ะ แล้วดูดิ ถ้าเขาไม่ร้องก็ไม่รู้อ่ะ ก็ลืมเหรอ
ลืมเล่นขังเขาเล่นๆแล้วก็มัวแต่ทำกับข้าว
แล้วเขาก็ไม่ร้องด้วยนะ
ไม่ร้อง
คุณแม่นะคะ แบบกวาด
อืม
กวาดหูบ้านตั้งนาน
ลืม
อื้อหือไม่ดิ้นเลย อ๋อเขาได้กลิ่นปลา
ใช่
เลยร้อง เดี๋ยวค่อยให้เขาป่ะ ไปนู่นละ กินข้าวไม่เป็นสุขเลย
แต่รับรองปลอดสารพิษทุกอย่างครับ
ใช่
ไม่มีสารกันบูด
โอเคนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเอาพ่อฝากอะไรท่านผู้ชมไหมเดี๋ยวปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวจะนั่งกินต่อนิดนึง
เดี๋ยว อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ
ใช่
ก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆคุณพ่อจะทำห้องน้ำออกมาสวยไหม
ใช่ค่ะ
เพราะรอบนี้คุณพ่อจะทำให้ดีที่สุดนั่งคิดนอนคิดว่าไม่ให้น้ำมันทะลักออกมายังไงทำยังไงครับ
ใช่ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนตายายด้วย แล้วใครอยากจะสนับสนุนนะคะหรือว่าอุดหนุนหรือว่าสนใจอยากทดลองใช้น้ำมันนวดนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะแปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ท้ายคลิปนะคะทุกคนสนใจนะคะหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับอย่าลืมอุดหนุนน้ำมันนวดพ่อนะครับครับ
ใช่ดูแลตัวเองด้วยนะคะท่านผู้ชมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ สถานการณ์โลกนะคะสถานการณ์ประเทศอะมีอะไรหลายอย่างนะคะที่ทำให้โลกของเรานะคะอาจจะ วุ่นวายนะคะท่านทุกคนต้องแบบ เอ่อเรียนรู้นะคะแล้วก็เฝ้ามองอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ช่วยกันนะคะดูแล ดูแลนะคะคนใกล้ตัวดูแลตัวเองดูแลคนใกล้ตัวแล้วดูแลครอบครัวค่ะนะคะมอบความรักความเมตตาให้กันนะคะแล้วก็เผื่อแผ่ออกไปต่อเพื่อนมนุษย์นะคะทุกคนโลกของเราจะได้เย็นนะคะแล้วก็สงบสุขนะคะแล้วก็น่าอยู่นะคะแล้วก็เต็มไปด้วยความรักนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายปอบ๊ายบายเร็ว เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวจะไปถ่ายขันห้าให้ท่านผู้ชมดูก่อนปิดคลิปนิดนึงก่อน อืม เขากำลังเล่นเล่นขี้ดินตรงที่พ่อหมาจ๋าหมา หมาขึ้นไปอาบแดดข้างบนเหรอคะชอบไหม เนี่ยอัตตามาแล้วอัตตามาแล้ว เนี่ยอัตตามาแล้ว ท่านผู้ชมดูเดี๋ยวเขาเดินไปเดินมา ตอนแรกเขาอยู่ในฝาชีนะคะคุณแม่ไม่รู้ นะคะว่าคุณพ่อขังเขาไว้ในฝาชี นี่ถ้าเขาไม่ร้องนี่คือเขาจะไม่ได้ออกมานะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะท่านผู้ชม ให้ลูกๆอยู่ตรงนี้แหละค่ะ หยอกกันไปหยอกกันมาอยู่ตรงนี้แหละ <coughs> ขันห้าก็จะมุดทำอะไรไม่รู้